ยังคงอยู่ในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ ไปดูทางด้านของโรงพยาบาลราชเวชเชียงใหม่ค่ะ ล่าสุดก็ได้มีการติดตั้งห้องความดันลบสำหรับตรวจผู้ต้องสงสัยนะคะ เกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า โดยแยกจากอาคารผู้ป่วยค่ะ เพื่อที่เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้มาใช้บริการ แต่ทั้งนี้ก็มีการย้ำนะคะว่าจะตรวจให้เฉพาะคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงเท่านั้นค่ะ ทางด้านของนายหัสดินโปเทียนผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชเวชเชียงใหม่นะคะ ออกมายืนยันถึงความพร้อมของบุคลากรในการรับมือ แล้วก็ดูแลผู้ป่วยและคนไข้ในยุคที่พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มีการติดเชื้อมาจากประเทศเมียนมา แล้วก็เข้ามารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ โดยโรงพยาบาลเองค่ะก็มีการตั้งจุดคัดกรอง ตรวจไข้ด้วยเครื่องเทอร์โมสแกน ตั้งแต่ด่านแรกก่อนเข้าประตูภายในอาคารนะคะ หากพบว่ามีไข้ก็จะทำการสอบประวัติว่ามีความเสี่ยงมาจากประเทศเพื่อนบ้านหรือไม่ จากนั้นจะมีการคัดแยกออกมาตรวจนอกอาคารตามกระบวนการเข้าสู่ห้องกักตัวค่ะ ตรวจเสมหะจมูกแล้วก็คอ และนำตัวเข้าห้องความดันลบ ตรวจหาเชื้อจะทราบผลภายใน สี่ ชั่วโมงนะคะ พร้อมกับแจ้งสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ และโรงพยาบาลนครพิงค์ค่ะ มารับตัวส่งต่อด้วยตู้ความดันลบที่สามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเชื้อ ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลของรัฐได้ ทางนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจกับผู้ป่วยที่มารับการรักษาในโรงพยาบาล โดยโรงพยาบาลเองนะคะ บอกว่าจะตรวจให้เฉพาะบุคคลที่มีความเสี่ยงเท่านั้นค่ะ
ด้านนายแพทย์ทันจันทรมังกรนะครับผู้อำนวยการฝ่ายแพทย์บอกว่าการที่มีความเสี่ยงติดโควิดนะครับจะต้องเป็นห้องปิดหรือในอาคารจึงมีการนำผู้ต้องสงสัยมาตรวจนอกอาคารและเข้าห้องความดันลบจึงลดความเสี่ยงที่จะแพร่เชื้อครับ
คราวนี้ ข้อมูลที่เขาบอกมาเขาพูดว่ากลุ่มเนี่ยที่จะมีการติดกันจริงๆเนี่ยคือกลุ่มที่อยู่ในอาคารปิด ที่ไม่มีระบบการระบายอากาศเช่นเราอยู่ในห้องห้องหนึ่งที่ไม่มีระบบระบายอากาศอย่างเช่นคาราโอเกะ ตรงนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะติดสูงเพราะว่าเชื้อเนี่ยเมื่อมีการพูดออกมาเนี่ยมันจะมีละอองเล็กๆกันนะครับเนาะออกมาลอยอยู่ในอากาศ คราวนี้ก็มาดูว่าถ้าเป็นแค่ แอร์ธรรมดาคือว่าเครื่องปรับอากาศเนี่ย มันก็จะมีการเอาอากาศในห้องนะฮะมาหมุนอยู่ในอยู่ในห้องถ้าเอาตามที่เราติดแอร์อย่างเช่นที่เราบอกว่าแอร์ห้องนี้ให้กี่ บี ที ยู เนี่ยโอกาสที่จะหมุนเนี่ยจะหมุนอยู่ที่ประมาณยี่สิบรอบต่อชั่วโมง ฉะนั้นมันจะต้องมีการระบายอากาศคือระบายอากาศคือเอาอากาศข้างนอกเข้ามาแล้วก็เอาอากาศข้างในเนี่ยถ่ายเทออกข้างนอกเพื่อให้มีการหมุนของอากาศคราวนี้เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทุกๆที่จะเห็นว่าเวลาที่เขาทำการตรวจคลินิกโรคหวัดเนี่ยเขาเอาไว้ข้างนอกอาคารเพราะว่าเราไม่ต้องไปทำเรื่องระบบระบายอากาศทุกอย่างมันถูกมีการระบายหมดไงฮะอากาศมันมีการหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาตลอดครับ